せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่หนึ่งร้อยสิบห้า ง่ายมาก อินเกอจื่อหลุบตา ก่อนกลับมา ลูกได้เจรจากับรัชทายาทแคว้นอู ให้เขาปล่อยลูกกลับแคว้นเว่ยเพื่อให้ลูกร่วมมือกับแคว้นอูนำทัพต่อต้านซ่ง เขามีเงื่อนไขเพียงอย่างเดียวคือ ลูกต้องเป็นผู้นำทัพ เว่ยเหวินตี้นิ่วหน้า หัวใจบีบรัดด้วยความตึงเครียด จากที่เขาเจรจากับคณะทูตแคว้นอู เงื่อนไขของพวกเขาคือข้อนี้จริงๆ เสด็จพ่อทรงคิดว่าเหตุใดลูกจึงได้กลับมา หลังจากจากไปเพียงปีเดียว อินเกอจือหัวเราะเบาๆ หากมิใช่เพราะเตรียมการมาเป็นอย่างดี ลูกหรือจะหาญต่อกรกับเสด็จพ่อ หากครั้งนี้ความเป็นพันธมิตรระหว่างอูกับเว่ยพังทลายลง จุดจบของแคว้นเว่ยจะเป็นเช่นไร เสด็จพ่อน่าจะทรงทราบดี เดิมแคว้นฉีก็จ้องตะครุบแคว้นเว่ยมาตลอด หากยังยั่วยุแคว้นอูอีก ถึงเวลานั้นอูและฉีก็จะร่วมมือกัน กลืนแคว้นเว่ยก่อน แล้วค่อยต่อต้านซ่ง ทำเพียงหนึ่งได้ประโยชน์หลายต่อ เดิมแคว้นอูก็มิได้มีเพียงตัวเลือกเดียวอยู่แล้ว การที่มาร่วมมือกับแคว้นเว่ยนับว่าเป็นโชคของแคว้นเว่ยอย่างเหลือแสน เว่ยเหวินตี้เอ่ยอย่างฉุนเฉียว เจ้าไม่กลัวว่าจะต้องตายอยู่ที่นี่ก่อนหรือ เสือดุยังไม่กินลูกตัวเอง แต่เขาเป็นมนุษย์ ใจคนช่างน่ากลัวยิ่งกว่าเสือนัก สีหน้าของอินเกอจื่อหม่นลงเล็กน้อย แผ่นหลังกลับยิ่งเหยียดตรง เสด็จพ่อทรงคิดสังหารลูกด้วยองครักษ์ในตำหนักนี้หรือพะยะค่ะ เว่ยเหวินตี้นึกถึงวรยุทธ์ล้ำเลิศน่าครั่นคร้ามของบุตรชายตน แม้ภายนอกจะยังคงสงบนิ่ง แต่หัวใจเต้นกระหน่ำอย่างรุนแรง หากตนชิงลงมือกับอินเกอจื่อก่อน ก็เท่ากับเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายมีเหตุผลที่จะก่อกบฏ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ในราชสำนักมีคนสนับสนุนเขาไม่น้อย เอาแค่องครักษ์รักษาพระองค์ เฉินเว่ยเว่ยนั่นก็มาจากตำหนักบูรพา แม้จะนับว่าจงรักภักดีต่อตน แต่หากฝ่ายตรงข้ามเป็นอินเฉินปี้ เขาจะยังฟังคำสั่งของตนหรือไม่ ก็ไม่อาจพูดได้เต็มปาก เว่ยเหวินตี้เริ่มลุกลน น้ำเสียงอ่อนลงไม่น้อย เลือดย่อมข้นกว่าน้ำถึงอย่างไรเจ้าก็เป็นบุตรชายแท้ๆของเราเราจะลงมือกับเจ้าได้อย่างไรแต่เฉินปี้เจ้าจะใจอ่อนกับพ่อหน่อยมิได้หรือต้องบีบบังคับพ่อถึงเพียงนี้เชียวหรือ ห้าปีก่อนแคว้นเว่ยแข็งแกร่งทัดเทียมแคว้นอูถึงขั้นเหนือกว่าเล็กน้อย อินเกอจื่อมุ่นคิ้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ช่วงเวลาสั้นๆเพียงห้าปีแคว้นเว่ยสร้างศัตรูไปทั่วรบราไม่หยุดหย่อนประชาชนเดือดร้อนจนไม่อาจใช้ชีวิตชาวบ้านต้องอพยพลี้ภัยแผ่นดินแร้นแค้นอำนาจของแคว้นอ่อนแอลงทุกวันเสด็จพ่อทรงเคยคิดถึงสาเหตุที่เป็นเช่นนี้หรือไม่ ทำไมเราจะไม่เคยคิดเว่ยเหวินตี้ไม่ยอมแพ้ เราตำหนิขุนนางที่รับผิดชอบมาตลอดแต่คนมีความสามารถที่ใช้งานได้มีน้อยลงทุกทีทุกวันเราต้องตรวจฎีกาห้าชั่วยามแต่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาเล่า สาเหตุเป็นเพราะขุนนางใช้งานไม่ได้จริงๆหรืออินเกอจื่อส่ายหน้า เป็นเพราะเสด็จพ่อปกครองอย่างเผด็จการไม่ยอมปล่อยอำนาจตกรางวัลและลงโทษอย่างไร้ขอบเขตไม่แยกแยะถูกผิดทั้งยังเลื่อนตำแหน่งขุนนางตามความพึงพอใจจึงสูญเสียคนมีความสามารถในราชสำนักไปเหลือแต่คนที่ไร้ความสามารถเว่ยเหวินตี้คิ้วชี้ชัน เราเลอะเลือนเช่นที่เจ้าพูดอย่างนั้นหรือ หรือไม่ใช่อินเกอจือถอนใจ ดูอย่างเจ้าสี่เป็นตัวอย่างเดิมเขาเป็นเพียงปัญญาชนในหลี่ตู้มีชื่อด้านอักษรศิลป์และการวาดภาพอยู่บ้างเสด็จพ่อทรงโปรดการเขียนอักษรและวาดภาพจึงทำลายกฎแต่งตั้งเขาเป็นขุนนางและเพราะเขาประจบประแจงเก่งภายในระยะเวลาสั้นๆสองปีเสด็จพ่อก็ทรงแต่งตั้งเขาเป็นไท่เว่ยเสด็จพ่อไท่เว่ยคือหนึ่งในสามขุนนางซานกงตำแหน่งสำคัญเช่นนี้ทรงแต่งตั้งให้ใครง่ายๆก็ได้หรือเว่ยเหวินตี้เริ่มร้อนตัวกระแอมสองทีไม่ตอบคำ กระทั่งภายหลังตรวจพบศพจำนวนมากในจวนเขาเสด็จพ่อทรงทำเช่นไรให้ลูกเพิกเฉยทั้งยังตรัสว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมลูกขอบังอาจทูลถามศพหญิงสาวในเรือนหลังของจวนไท่เว่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเสด็จพ่อ บังอาจเว่ยเหวินตี้ตบโต๊ะผุดลุกขึ้นตวาดอย่างเดือดดาลเกี่ยวอะไรกับเราเราไปจวนเขาก็แค่พูดคุยเรื่องอักษรภาพวาดไม่มีเรื่องอื่น เช่นนั้นเหตุใดเสด็จพ่อจึงทรงโปรดปรานเขาถึงเพียงนั้น ในตาอินเกอจือแฝงแววเย้ยหยัน เพียงเพราะเขาเขียนอักษรได้งดงามถูกพระทัยเสด็จพ่อเท่านั้นหรือ เจ้าไม่เข้าใจ เว่ยเหวินตี้เอ่ยอย่างหัวเสีย ทุกวันนี้มีน้อยคนนักที่จะทุ่มเทจิตใจอยู่กับการเขียนอักษร ยิ่งไม่ต้องพูดถึงที่เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการเขียนอักษรเหยียนที ภายหน้าต้องได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์แน่นอน อินเกอจื่อฟังแล้วถึงกับส่ายหน้า หัวเราะเอ่ยว่า แค่เพราะเหตุผลนี้ เสด็จพ่อก็ทรงปกป้องเรื่องที่เขาฆ่าคนหรือ นี่ยังไม่เรียกว่าไม่แยกแยะถูกผิดอีกหรือพะยะค่ะ เว่ยเหวินตี้จนคำพูด นั่งนิ่งก้มหน้า คิดทบทวนการกระทำของตนเอง ที่ลูกยืนกรานจะรื้อคดี ยืนกรานจะให้เสด็จพ่อยอมรับผิดต่อหน้าบรรพชนให้ได้ มิใช่ต้องการจะหักหน้าเสด็จพ่อ เพียงคิดอยากจะฉุดแคว้นเว่ยขึ้นมานำความถูกต้องตามครรลองกลับคืนสู่ราชสำนักเว่ยอีกครั้ง ให้เลือดของขุนนางภักดียังลุกร้อน ให้หัวใจของขุนนางซื่อสัตย์ยังคงอยู่ มีเพียงวิธีนี้เท่านั้น ต้าเว่ยเราจึงจะมีความหวังที่จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง อินเกอจื่อพูดเช่นนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกเว่ยเหวินตี้ไม่เชื่อ แต่ครั้งนี้เขาไม่อาจไม่รับฟังได้ ภายในห้องทรงพระอักษรเงียบไปนาน ทรายในนาฬิกาทรายไหลจนเกือบหมด ขณะที่อินเกอจื่อเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง คิดว่าเว่ยเหวินตี้ถึงตายก็ไม่ยอมสำนึกผิด ก็ได้ยินอีกฝ่ายเอ่ยด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า เอาเถอะ เว่ยเหวินตี้เอ่ย รับผิดก็รับผิด จะให้ขอโทษก็ขอโทษ เพื่อแผ่นดินแคว้นเว่ยของเรา เราจะฟังเจ้าสักครั้ง อินเกอจื่อมองเขาอย่างคาดไม่ถึง ถามย้ำด้วยความดีใจ เสด็จพ่อหมายความตามที่รับสั่งจริงหรือพะยะค่ะ จริงสิ ดวงตาของเว่ยเหวินตี้ฉายแววสะท้อนใจ ขุนนางบุญบูทั้งราชสำนัก น้อยคนนักที่จะกล้าพูดความจริงกับเรา เราถึงได้ฟังความข้างเดียว ลงเชื่อคำคนเลว เราเองก็เคยมีปณิธานแรงกล้า ที่จะปกครองแคว้นเว่ยให้อยู่เย็นเป็นสุข และไม่อยากเห็นแคว้นเว่ยเสื่อมถอยลงทีละก้าว เฉินปี้ เราฟังเจ้า เราจะฟังที่เจ้าบอกทุกอย่าง ขอเพียงยังมีโอกาสให้เปลี่ยนแปลง ขอเพียงแคว้นเว่ยผ่านวิกฤตนี้ไปได้ เรายอมทำทุกอย่าง หวงตี้ผู้ยึดความคิดตนเองเป็นใหญ่มาตลอดสิบกว่าปี วันนี้จู่ๆก็เหมือนจะเข้าใจแล้วว่าตนผิดพลาดที่ใด สายตามองบุตรชายอย่างเปี่ยมหวัง เจ้าเป็นคนจัดการเถอะ รวมทั้งเรื่องการร่วมมือกับแคว้นอู เราก็ขอมอบให้เจ้าจัดการด้วย อินเกอจือรู้สึกโล่งใจ เขามองเสด็จพ่อของตนพลางเอ่ย เสด็จพ่อทรงคิดได้เช่นนี้ ลูกตายก็ไม่เสียดาย เจ้าจะตายได้อย่างไร เว่ยเหวินตี้ลุกขึ้น เดินอ้อมโต๊ะไปตบไหล่เขาทั้งน้ำตาคลอ แผ่นดินของพ่อ เจียเอ๋อไม่อาจดูแลได้ เจ้าต้องเป็นผู้แบกรับแล้ว ได้ยินเช่นนี้ อินเกอจือก็มองห่วงตี้ด้วยความประหลาดใจ กลับเห็นสีหน้าเหนื่อยล้าของอีกฝ่าย ทั้งชราทั้งน่าสงสาร เจียเอ๋อไม่มีสิ่งใดให้คาดหวังได้ ที่เราแต่งตั้งเขาเป็นราชทายาท ก็เพียงต้องการให้เหล่าขุนนางรู้สึกมั่นคง ในเมื่อเจ้ากลับมาแล้ว ตำแหน่งราชทายาทนี้ย่อมควรเป็นของเจ้า รอให้ผ่านพิธีบวงสรวงบรรพชน แล้วเราจะปลดราชทายาทและแต่งตั้งเจ้าขึ้นแทน เว่ยเหวินตี้เอ่ยด้วยสีหน้าจริงจัง เจ้าเตรียมตัวให้ดี อินเกอจือไม่ได้ปรารถนาจะแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาท แต่หากเว่ยเหวินตี้จะมอบให้เขาจริง เขาก็สามารถรับได้ ดังนั้นจึงพยักหน้าถวายบังคมแล้วถอยออกไป ทันทีที่เขาจากไป ขันทีที่ปรนนิบัติในห้องทรงพระอักษรก็ส่งข่าวไปยังตำหนักกลาง สือหวงโฮ่วได้ฟังก็โกรธจัด ทุบทำลายข้าวของในตำหนัก และเอาแต่ขังตัวเองตามลำพังทั้งวัน อินเกอจือไม่สนใจจะรับรู้เรื่องเหล่านี้ เมื่อได้รับความเห็นชอบจากหวงตี้แล้ว เขาก็จัดการยืนยันลำดับพิธีการกับเฟิงฉางจากนั้นก็ไปพูดคุยกับศิษย์ทั้งสองที่เรือนพักม้าครู่หนึ่ง สุยไหวจู่กับอานซื่อชงไม่อาจล่าช้าอยู่ในหลี่ตูนานนัก ถึงอย่างไรก็ไม่รู้ว่าไฟสงครามจะปะทุเมื่อใด ดังนั้นทันทีที่รู้ข่าวนี้ ทั้งสองก็ยินดีอย่างยิ่ง จัดการร่างสัญญา ประทับตรา แล้วให้ม้าเร็วส่งกลับไปรายงานที่แคว้นอูก่อนเมื่อเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว อินเกอจือก็กลับไปยังจวนเสี่ยวชินหวัง เฟิงเย่กลับมาจากข้างนอก ทั้งที่ยังสวมหมวกและชุดเกราะขององครักษ์พิทักษ์นักครา เผอิญเจอเขาที่หน้าประตูพอดี เจ้าไปไหนมา เห็นสารรูปเช่นนี้ของนาง อินเกอจือก็แสดงท่าทีรังเกียจ เฟิงเย่ลูบเคราที่แปะอยู่บนใบหน้า หัวเราะคิกคัก พระพุทธองค์ตรัสว่า บอกไม่ได้ สองวันนี้นางตระเวนอยู่ข้างนอกกับเหลียนเหิงไปทั่ว ในที่สุดก็คุ้นเคยกับทุกหน่วย วันนี้เฉินเว่ยเว่ยขอตัวนางจากนายกองเหลียนแล้ว เขาตั้งใจจะให้นางไปถวายอารักขาเชื้อพระวงศ์ในพิธีบวงสรวงบรรพชน เรื่องนี้หากบอกให้อินเกอจือรู้ นางยังจะได้ไปหรือ เขาต้องจับนางขังไว้เป็นแน่ อย่าแม้แต่จะคิด คนที่เหลือถูกจัดไว้เรียบร้อยแล้ว จะมีองครักษ์ข้างกายห่วงตี้คนหนึ่งสลับตัวกับนาง เมื่อถึงเวลาที่เว่ยเหวินตี้เริ่มทำพิธีการ นางจะอยู่ใกล้กับเขามากที่สุด แม้มือนางจะไม่มีแรงจับดาบถือกระบี่ ทั้งไม่มีกำลังภายในให้ใช้ได้ แต่หากให้จัดการกับห่วงตี้ชราที่ไม่มีวรยุทธ์เหมือนกัน ทั้งยังมีคนช่วยกำบังอยู่ข้างๆ โอกาสที่จะทำสำเร็จก็ยิ่งมีมาก นี่ถือเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้ว นางยิ้มสดใสให้อินเกอจือ หันหลังเดินเข้าประตูไป ช้าก่อน อินเกอจือเรียกนางไว้ ข้ามีเรื่องหารือกับเจ้า เรื่องอะไร อินเกอจือคว้ามือของนาง พาไปยังเรือนหลัก ปิดประตูกันกวนจือกับหลิงซูไว้ข้างนอก จากนั้นก็จ้องนางอย่างจริงจังถามว่า เจ้าอยากเข้าไปในพิธีบวงสรวงบรรพชนหรือไม่ ม่านตาของเฟิงเย่หดเล็กอย่างคนร้อนตัว แต่ก็ไม่กล้าหลบสายตา นางกระพริบตามองคนตรงหน้าครู่หนึ่ง คิดในใจว่าตนคงไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้นกระมัง เพิ่งวางแผนเสร็จก็ถูกนายท่านผู้นี้จับได้แล้ว เห็นนางไม่พูด อินเกอจือจึงเอ่ยเสียงขรึมต่อ ข้าโน้มน้าวเสด็จพ่อสำเร็จแล้ว ในพิธีบวงสรวงบรรพชน เสด็จพ่อจะทรงประกาศสารภาพผิดต่อสกุลกวนต่อหน้าทุกคน หากเจ้าอยากไปฟังคำขอโทษจากเขา ข้าจะจัดสถานที่ที่รัดกุมภายในพิธีไว้ให้เจ้า เฟิงเย่โล่งอก จากนั้นหัวใจก็หนักอึ้งอีกครั้ง นางถาม ขอโทษหรือ หากคำขอโทษมีประโยชน์ จะมีกฎหมายไปทำไม เห็นสีหน้านางก็รู้ว่านางไม่ยินดี อินเกอจือหลุบตา เอ่ยเสียงเรียบ ช่างเถอะ ช้าก่อน เฟิงเย่กรอกตาไปมา จากนั้นก็ยิ้มตาหยี รั้งเขากลับมา คำขอโทษจากปากหวงตี้ของเรา มิใช่จะได้ยินกันได้ง่ายๆ ในเมื่อหวังเยียเชิญทั้งที่ ข้าน้อยก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไป เจ้าอยากไปหรือ แน่นอน เฟิงเย่แกว่งแขนเขาอย่างออดอ้อน ขยิบตาเอ่ยว่า รบกวนหวังเยียหาสถานที่ปลอดภัยให้ข้าน้อยด้วย เพื่อไม่ให้ใครเห็นข้าน้อยแล้วขัดตา ทำให้ข้าน้อยต้องทิ้งชีวิตน้อยๆนี้ไว้ที่นั่น ไม่หรอก อินเกอจือจ้องลึกเข้าไปในดวงตานาง เอ่ยเสียงทุ้ม ข้าจะปกป้องเจ้าอย่างดีที่สุด เช่นนั้นข้าน้อยก็วางใจ เฟิงเย่พยักหน้า ข้าน้อยจะเตรียมตัวให้พร้อม พูดจบก็วิ่งออกไป อินเกอจือมองไล่หลังนาง แล้วถอนหายใจเบาๆ แค่นางยอมไปก็นับว่าดีแล้ว อย่างไรก็ดีกว่าให้นางแอบคิดว่าจะลอบปลงพระชนม์อย่างไร หนึ่งฝนฤดูสารท อากาศเย็นคืบคลาน คิมหันกลายผ่าน บุปผาเหลืองโรยรา หลี่ตูเข้าสู่ฤดูสารทแล้ว ผู้คนต่างสวมเสื้อผ้าหนาขึ้น พรางบ่นว่าฤดูสารทปีนี้อากาศเย็นยิ่งนัก เฟิงเย่นั่งอยู่ใต้ชายคา สองมือประคองถ้วยชาร้อนกรุ่น สายตาทอดมองไปไกล สี่ปีแล้ว นางนับวันเวลาแล้วหัวเราะเบาๆ วันนี้เป็นวันครบรอบ ไว้อาลัยแด่คนสกุลกวน อินเยียนจงและคนอื่นๆฟังแล้ว อดรู้สึกสลดหดหู่ไม่ได้ หลิงซูกระโดดโลดเต้นเข้ามานำเสื้อกันลมมาคลุมให้เฟิงเย่ ดวงตากลมโตกระพริบปริบปริบถามว่า วันครบรอบไว้อาลัย คืออะไรหรือเจ้าคะ วันครบรอบไว้อาลัย ก็คือวันที่ใครบางคนได้จากโลกนี้ไปเมื่อหนึ่งปีก่อน เจ้าคิดถึงพวกเขามาก ดังนั้นในวันนี้ของทุกปี เจ้าจะรำลึกถึงพวกเขา จุดธูป เผาเงินกระดาษ แสดงการรำลึกถึง เฟิงเย่เอ่ยด้วยดวงตาอ่อนโยน ดึงหลิงซูมานั่งข้างตัว ยังจำเรื่องของตวนยวนหลง ที่นายเจ้าเล่าให้ฟังทุกปีได้หรือไม่ จำได้เจ้าค่ะ หลิงซูพยักหน้า ท่านบอกว่าท่านกับนางโตมาด้วยกัน ยังบอกอีกว่านางเป็นคนดีมาก อืม นางเป็นคนดีมากจริงๆ เฟิงเย่พยักหน้า โอบศีรษะหลิงซูมาซบที่ไหล่ตน ลูบเบาๆพลางเอ่ย หากเจ้าได้เจอนาง เจ้าจะต้องชอบนางมากแน่นอน นางเป็นคนอ่อนโยนและใจดีมาก แล้วนางไปไหนหรือเจ้าคะ หลิงซูถามด้วยความอยากรู้ เรากลับมาแคว้นเว่ยแล้วก็ยังไม่เจอนางสักที มือที่ลูบศีรษะนางพลันชะงัก เฟิงเย่ยิ้ม เพียงก้มมองนางเงียบๆ มิได้ตอบอะไร กลับเปลี่ยนไปพูดว่า รอให้เรื่องจบแล้ว ชิวฟูเหรินจะพาเจ้าไปที่หมู่บ้านสิงเหอ ที่นั่นคือบ้านเกิดของเจ้า หลิงซูพยักหน้าเข้าใจทันที หลุบตาลงเอ่ยเสียงเบา ที่แท้ตอนนั้นนายท่านไถ่ตัวบ่าวมา เพราะรู้จักบ่าวนี่เอง แม้แต่บ่าวเกิดที่ไหนนายท่านก็รู้ ไม่มีอะไรที่นายของเจ้าทำไม่ได้ เฟิงเย่ยิ้มพลางบีบแก้มอวบอิ่มของนางอย่างหมันเขี้ยว เด็กดี เจ้าไปกินขนมเถอะ ข้ายังมีเรื่องต้องคุยกับคนอื่นๆ เจ้าค่ะ หลิงซูไม่ซักไซ้มากความ ลุกขึ้นวิ่งออกไปทันที ทุกอย่างเตรียมการพร้อมแล้ว เหยียนชิงยืนอยู่ข้างๆเอ่ยอย่างสบายๆ ทว่าสีหน้ากลับเคร่งเครียดยิ่งนัก การเคลื่อนไหวครั้งนี้อันตรายมาก ไม่อาจรับรองได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าต้องระวังให้ดี เฟิงเย่ยิ้ม วางใจเถอะ ข้าจะไม่ให้พลาดแน่นอน เอ็นข้อมือนางก็ไม่มีแล้ว สูญสิ้นวรยุทธ์โดยสิ้นเชิง แต่ยังคิดจะไปลอบปลงพระชนม์หวงตี้ ใครจะวางใจได้ลง ชิวฟูเหรินลังเลอยู่นาน สุดท้ายก็เอ่ยว่า หรือไม่ก็ให้พวกเราไปแทน อย่างน้อยพวกเราก็ยังมีวรยุทธ์ หากพลาดขึ้นมาก็ยังเอาตัวรอดได้ พวกเจ้ากับหวงตี้ไม่มีความแค้นต่อกัน เฟิงเย่กระชับมีดสั้นในมือ ยิ้มเอ่ยว่า มีเพียงข้าที่มีความแค้นกับเขา และมีเพียงข้าที่จะต้องสังหารเขาให้ได้ พวกเจ้าจะไปทำไม หากไม่ได้สังหารหวงตี้สุนัขนั่นด้วยมือตนเอง นางจะทนอยู่มาถึงทุกวันนี้เพื่ออะไร ทุกคนถอนหายใจ ไม่กล้าเกลี้ยกล่อมอีก เฟิงเย่เก็บมีดสั้นแล้วสูดหายใจลึก ลมสาดพัดมาพร้อมกลิ่นใบไม้ร่วง ที่ทับถมเคล้าไอดินและความชื้น พัดปะทะใบหน้า ชวนให้คนรู้สึกหดหู่ใจ แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกสดชื่นเล็กน้อย เสียงฝีเท้าดังขึ้นที่ลานด้านนอก ทุกคนรีบเก็บสีหน้าท่าที เฟิงเย่หันไปมอง เห็นอินเกอจื่อในชุดสีขาวเงินปักซ่อนลายมังกรเดินเข้ามา เจ้าพร้อมแล้วหรือ เขาเดินมาหยุดตรงหน้านาง เฟิงเย่เงยหน้ายิ้มให้ ยื่นมือไปคว้าชุดกระโปรงสีแดงสดข้างตัวให้เขาดู พร้อมแล้ว ดูสิ ชุดนี้เหมาะกับข้ามากใช่หรือไม่ อินเกอจื่อมองกระโปรงสีแดง ซึ่งเป็นสีโปรดของนางเสมอมา พยักหน้าเล็กน้อย อืม ในเมื่อพร้อมแล้ว พิธีบวงสรวงบรรพชนวันพรุ่งนี้ ข้าจะให้กวนจื่อมารับเจ้า เจ้าไปรอที่นอกประตูเป่ยเสวียนเหมิน ตกลง เฟิงเย่รับคำพลางยิ้มอย่างสดใส อินเกอจื่อยื่นมือออกไป อยากสัมผัสรอยยิ้มของนาง แต่แล้วก็ชะงักกลางคัน เขาเงยหน้ากวาดตามองคนที่อยู่เป็นก้างขวางคอรอบๆ ภายในพริบตา บุรุษเลือดเหล็กทั้งกลุ่ม และสตรีที่ไม่เคยยอมใคร ก็หายวับไปหมดเกลี้ยง ลมพัดผ่านลานด้านหน้า ยามนี้เหลือเพียงเขากับนาง ตื่นเต้นหรือไม่ อินเกอจื่อนั่งลงข้างนาง พลางถามด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย เฟิงเย่พยักหน้า พอคิดว่าห่วงตี้จะขอโทษ ข้าก็ตื่นเต้นจนมือสั่นเลย ท่านจับดูสิ อินเกอจื่อมองนางอย่างรังเกียจ แต่ยังคงยื่นมือไปกุมมือเย็นเฉียบที่สั่นน้อยๆของนางเบาๆ มีข้าอยู่ ไม่เป็นอะไรแน่นอน ท่านบรรลุข้อตกลงกับห่วงตี้แล้วจริงๆหรือ เฟิงเย่อดถามซ้ำอีกครั้งไม่ได้ อินเกอจื่อพยักหน้า ระยะนี้พระพลานามัยเสด็จพ่อไม่สู้ดี คนเรายามถึงวัยโรยรา ก็มักใจกว้าง และมีความอดทนมากขึ้นเสมอ เช่นนั้นก็ดี ทางแคว้นอู่จะได้รายงานกลับไปเสียที อืม ซื่อชงนำคนบางส่วนกลับไปรายงานภารกิจแล้ว ไหวจู่ยังอยู่ที่นี่ รอนำบรรณาการจากแคว้นเว่ยกลับไป ลงนามสัญญาแล้วหรือ ลงนามแล้ว อินเกอจือเอ่ย ข้าเคยบอกแล้วว่าจะไม่ทำให้พวกเขาต้องลำบากใจ แม้จะช่วยเขาโกหกเล็กน้อย แต่ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี อืม เฟิงเย่แหงนหน้ามองท้องฟ้า พึมพำเบาๆ ข้าก็ไม่อยากทำให้ท่านลำบากใจเช่นกัน อินเกอจือเลิกคิ้วเล็กน้อย หันมามองนาง เจ้ารู้จักใส่ใจความรู้สึกของข้าตั้งแต่เมื่อใด เฟิงเย่กรอกตาขาว บีบมือเขา ข้าได้รับน้ำใจและความเมตตาจากหวังเยียมาไม่น้อย หากยังไม่รู้ดีชั่ว ก็ออกจะเกินไป อินเกอจือพลิกมือ ประสานนิ้วมือกับนางอย่างแนบแน่น มุมปากโค้งขึ้น แต่น้ำเสียงยังคงเคร่งขรึม เจ้าคิดได้เช่นนี้ เปิ่นหวังมีความสุขมาก หัวใจของเฟิงเย่กระตุกวูบ นางเบือนหน้าหนี พลางเอ่ยเสียงงึมงำ ท่านมีความสุขก็ดีแล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ